สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำลาบเป็ดเด้อค่ะเด้อ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง อันนี้เป็ดนะคะทุกคนเราจะมาปรุงลาบเป็ดนะ ใส่พริกป่นนะคะทุกคนนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วกะพอประมาณนะคะทุกคนนะคะ ใส่ชูรสนะ อันนี้ชูรสนะคะกะประมาณพอดีนะคะทุกคนนะคะ กะประมาณพอดีนะคะทุกคน ลาบเป็ดนะคะทุกคนใส่น้ำปลาไปด้วยนะอย่าลืมใส่น้ำปลาเราจะลาบเป็ดนะคะทุกคนนะคะ
เอาที่ไปทางมันจะรู้
ใส่น้ำปลา ใส่มะนาวนะคะวันนี้เรามาลาบเป็ดกัน
ยังไม่เห็นนูพี่ด้วย
ใส่มะนาวนะคะ
นี่ยังไง
สองชิ้นพอนะคะทุกคนนะ
ไอ้คนแล้ว
มันเปรี้ยวหรือเปล่าเราก็เราก็ลองชิมดูนะคะ
ไอ้เอ๋ก็มาครับแฟนก็ทำประกันนะ ที่ให้อะไรอะให้ขับรถไปรถไปกันไหน
นะคะทุกคนนะเราก็คนนะ อันนี้ลาบเป็ดนะคะทุกคนนะลาบเป็ดเรากินแบบบ้านๆนะคะทุกคนนะคะลาบเป็ดของเรานะ
พระดังๆลูก เอาไปขายหมด
เราก็คนนะคะทุกคนนะคะ ดูสีมันไม่แจ่มแล้วก็ ใส่พริกป่นอีกรอบนะคะทุกคนนะคะถ้าสีมันไม่แจ่มนะคะ
คนเจ
อันนี้ลาบเป็ดนะคะทุกคนนะคะเรา
เจ
เป็ดเป็นเป็ดเป็ดปักกิ่งนะคะทุกคน
พอ
อันนี้ลาบเป็ดนะคะทุกคนนะคะ ลาบเป็ดของเรานะ ฉะนั้นเราใส่ พริกป่นอีกสักหน่อยนะคะทุกคนนะคะในการลาบเป็ดของเรานะคะ ถ้ามันไม่มีน้ำเราก็เอาน้ำซุปมาเติมก็ได้นะคะทุกคนนะคะ เราก็คนไปนะคะทุกคนลาบเป็ดของเรานะ คนให้เข้ากันนะคะทุกคน
ราคา
เราก็ต้องชิมด้วยนะคะทุกคนนะคะลาบเป็ดของเรานะ
ส่วนมากคนรวย
เราก็ต้องชิมด้วยว่าพอกะประมาณหรือเปล่าลาบเป็ดของเรา ชิมดูแป๊บหนึ่งก่อนนะ อืม
บรรยายน้ำเรื่อง
ยังไม่ได้ที่
กับไทย
ยังไม่ได้ที่นะคะทุกคน ใส่ชูรสเพิ่มไปหน่อยหนึ่งนะคะ
คนเดียวไหมว่าถ้าติดไม่รอด
สี
คือนี่ใครจะเป็นคนสุดท้าย
สีมัน
ถามมือกับคนไง
ก็ลูกสาว
สุดท้าย
ลูกสาวเลย
รอดแล้ว
มัน
ลูกสาวเขาเป็นนายกอ่ะ
ใช่
น้ำน้ำนี่นี่
ให้ให้เขาติดคุกอ่ะ ดูประเทศไทยมีไง
บีบมะนาวใส่ไม่เปรี้ยวเพิ่มมะนาวไปหน่อยหนึ่ง
พระเจ้าอยู่หัวยังไม่แค่
ลาบเป็ดของเรานะคะทุกคน สีก็น่ากินอยู่นะคะทุกคนนะคะลาบเป็ดของเรานะ ต้องชิมดูก่อนคนให้เข้ากันก่อนนะคะทุกคนนะคะ
แล้วอยู่เขาบอกว่าอยู่ในโรงพยาบาล
อืม เราก็ต้องชิมดูก่อนนะคะทุกคนนะคะ ว่าเป็นยังไงรสชาติ ชิมดูก่อนนะคะ
เยอะเหมือนกันนะ
อืม
แต่ก่อนเขาเขาเป็นรัฐบาลนะ
ขนาดใส่เยอะอยู่นะเนี่ย
ไม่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 
ใส่เยอะอยู่นะทำไมไม่ไม่มีรสชาติอะไรเลยหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่
ความเค็มของเราทำไมไม่ได้รสชาติสักที
เจ้าเนี่ย ที่ช่วยเจ้าเนี่ย นะ
คนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนได้ จนเครื่องปรุงเราเข้ากันนะคะ ชิมดูก่อนนะ อืม
พี่สาวก็ซื้อให้
ได้ที่แล้วแต่ไม่เผ็ด
ไอ้
ได้ที่แล้วแต่แต่เปรี้ยวได้แล้ว เปรี้ยวของเราได้แล้วเปรี้ยว เปรี้ยวของเราเปรี้ยวของเราได้แล้ว
แกเสียอย่างเดียวมันมัน
พอเราคนได้ที่แล้วเราจะใส่ต้นหอมนะคะทุกคนนะคะ ใส่ต้นหอมโรยเข้าไปนะคะ นี่ โรยไปนะคะทุกคนหอมเรา
ถ้าแรงมากอ่ะไปเล่นกับเจ้าเล่นได้ที่ไหน
แล้วก็คนไปนะคะทุกคนนะคะใส่หอม เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ลาบเป็ดนะคะทุกคนนะคะเราใช้วันนี้เราใช้ เป็ดปักกิ่งนะคะทุกคนในการลาบนะคะ เป็ดปักกิ่งในการลาบนะคะทุกคน
อีกหน่อยเพื่อไทยนะผมว่าคงไม่ได้เกิดหรอก ต่อไปนะ
น่ากินเหมือนกันเด้ ลาบเป็ดค่อย เราก็ เสร็จภารกิจแล้วนะคะทุกคนนะคะลาบเป็ดของเรา น่ากินน่ารับประทานนะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณนะคะ ลาบเป็ดของเราก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะขอบคุณนะคะ